มันต้องจักเก้างวดล่ะพี่น้องมันจังสิแล้ว สามตัวตรงรัฐบาลอีกจักเก้างวด ห้าแสนบ่อยู่ดอก องค์หนึ่งก็เป็นล้านแล้ว สาธุสาธุสาธุ ขันมีบุญสัมพันธ์อีหลีขันปู่ไปนำมาอีหลีขอให้แตกสามตัวตรงรัฐบาลเด้อปู่ หนูขอไว้ห้าล้านถ้าหนูได้ห้าล้าน ภายในเดือนภายในเดือนนี้หนูได้ห้าล้าน หนูสิมาเฮ็ดให้แล้ว องค์ปู่ ขอเก้างวดติดถ้าบ่ได้เดือนนี้กะ แล้วแต่กำลังบุญแต่ขอสามตัวตรงเก้างวดติดสิมาเฮ็ดให้ สาธุ ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะอยู่วัดเขาเจริญสุขเนาะค่ะจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในทุกๆบุญที่เจี๊ยบได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเบิดสุขุสุคนค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ สาธุ สาธุณวัดณสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบกะบ่เคยเดินทางมาเนาะค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะค่ะแต่ว่าปกติขับรถผ่านไปผ่านมากะประมาณเป็น ห้าหกสิบเทื่อแล้วเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเส้นเดียวกันกับอ่าสถานที่เนาะค่ะของท่านปู่เพชรภัทรราชวังเวียงของท่านปู่เพชรภัทรราชเนาะค่ะขับรถผ่านแต่บ่มีบุญวาสนาได้มามื้อนี้กะมีบุญวาสนาได้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องกะมาตามนิมิตเนาะค่ะเคยฝันเห็นจังได้มาเนาะค่ะพี่น้อง ข่อยฝันเห็นก่อนที่จะได้มาเนาะค่ะความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบฝันเห็นเป็น งูใหญ่เนาะค่ะมาพันเนาะค่ะพี่น้องงูใหญ่สีดำมาพันเนาะค่ะเมื่อคืน ความเชื่อไผมันเด้อพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดเชื่อบ่เชื่อกะสุดแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะค่ะพี่น้องก็จะมีองค์ปู่นาคราชเนาะค่ะตั้งตระหง่าเนาะค่ะตรงปากทางขึ้นไป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระมหาเจดีย์บนยอดเขาครั้งแรกที่มาเนาะค่ะพี่น้อง สาธุสาธุสาธุ กายวาจาใดที่ลูกเอื้อนเอ่ยออกไปการกระทำใดบ่ถือบ่ควรลูกหลานขออโหสิกรรมขอสมมานะเจ้าค่ะบุญกุศลใดที่ลูกหลานเคยเฮ็ดเคยสร้างเกิดเป็นบุญกุศลแล้วลูกหลานขอน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชทุกๆพระองค์บริวารงูทุกๆตน เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาปู่เจ้าสมิงพรายแม่นางไหมแม่นางตะเคียนพระแม่ธรณีสาธุสาธุขอให้มาปกมาเก้ากายสังขารลูก แคล้วคลาดปลอดภัยในระยะที่ขึ้นไปยอดเขา งูตัวใดที่ขวางอยู่ก็ให้ลบในเด้อปู่สาธุ มีงูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปู่นาคราชเนาะค่ะ องค์ดำ น่าจะเป็นองค์นี้ละมั้งไปนำมา เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างอ่าศาลาเนาะค่ะ โบสถ์อีหยังอยู่ฝั่งพุ่นเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดที่มีจิตศรัทธาก็สามารถมารวมทำบุญได้เนาะค่ะ พี่น้อง เพราะว่าท่านปู่เพิ่นไปนำมามามาสร้างซอยเนี่ยเพิ่นนะขับรถผ่านหลายรอบแล้วค่ะบ่มีบุญสิได้เข้ามามื้อนี้เฮามีบุญเนาะค่ะ แตกสามตัวตรงเด้อรัฐบาลปูเลขถูกมื้อนี้มีหอดล่ำอีหลอกศีลทานภาวนาเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดเฮ็ดได้ชีวิตเปลี่ยนล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ การที่เฮาจะมีโชคมีลาภเนาะค่ะ พี่น้องมันบ่ยากหรอกพี่น้องทำบุญค่ะ อยากรวยให้ทำงาน อยากถือเลขให้ทำบุญค่ะรวยๆเบิดสุขุสุคนค่ะ พี่น้อง ครั้งแรกที่มา มาด้วยใจที่ศรัทธาจริงๆฝันเห็นพญาจงอางงูดำมาเลื่อยผ่านบ่แม่นเลื่อยผ่านไหมล่ะพันรอบโตข่อยนี่ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางขึ้นเขาเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาเขียนยันไว้น้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุค่ะ ในทุกๆบุญบ่แล้วไอ้วุฒงบบ่พองบบ่พอเนาะอันนี้เป็นองค์ท่านปู่เนาะค่ะ พี่น้อง แล้วเครื่องเครื่องโตไว้เฮ็ดเฮ็ดใหม่สิบ่เบิดบ่ต่ำกว่าสี่ห้าแสนพู้นละนี่ ถึงบ่ถึงแล้วเนาะองค์หนึ่งก็เป็นล้านแล้วเฮ็ดจังไดบาดเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดสิแล้วปู่มันตมันต้องจักเก้างวดล่ะพี่น้องมันจังสิแล้วสามตัวตรงรัฐบาลอีกจักเก้างวดห้าแสนบ่อยู่ดอก องค์หนึ่งก็เป็นล้านแล้วสาธุสาธุสาธุขันมีบุญสัมพันธ์อีหลีขันปู่ไปนำมาอีหลีขอให้แตกสามตัวตรงรัฐบาลเด้อปู่หนูขอไว้หาล้านถ้าหนูได้หาล้าน ภายในเดือน ภายในเดือนนี้หนูได้หาล้านหนูสิมาเฮ็ดให้แล้วองค์ปู่ขอเก้างวดติดถ้าบ่ได้เดือนนี้กะ แล้วแต่กำลังบุญ แต่ขอสามตัวตรงเก้างวดติดสิมาเฮ็ดให้สาธุ เฮงๆรวยๆก็แม่นมันว่าเฮ็ดแล้วเนาะ หางก็เฮ็ดบ่สุดแหม งบบ่พอเนาะ อันนั้นก็คือสิเฮ็ดค้างไว้ โบสถ์หมองหันนะ แต่แทนไปน้ำมากก็ไปน้ำมาอีหลี กูไปน้ำก็น้ำคัก บรรยากาศ ข้อยบ่รู้เด้ว่าเพิ่น ข้อยบ่รู้เด้พี่น้องว่าเพิ่นสร้างพญานาคไว้ แต่ข้อยบอกว่ามีพญานาคอยู่เขาลูกนี่แค่นั้น องค์ดำพร้อม สร้างได้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเฮามีบุญเนาะค่ะพี่น้อง เฮามีบุญ เดี๋ยวเฮามาต่อหางให้ท่านปู่กัน ต่อให้มันสุดบ่แม่นครึ่งหนึ่งเนาะ บ่พอครึ่งซ้ำ บอกง่ายๆก็ครึ่งก็ได้อะ เดี๋ยวมาต่อหาง ให้เพิ่นพญานาค หางบ่สุด มันก็มาสิเฮ็ดหยังแล้ว สร้างบ่สุดหางแหม เหมือนงูลอกเกล็ดล่ะ เบิ่งติล่ะ คืองูถลกหนังเกล็ดล่ะ อ่ะบรรยากาศเอา จักสิเว้าหยังละงงละพี่น้องเบิ่งเอาค่ะ บรรยากาศรอบๆเบิ่งองค์ท่านปู่ บ่ทันแล้วครึ่งหนึ่ง ขอเก้างวดขอไปแล้ว สามโตตรงนับจากงวดนี้ไปขอเก้างวดรัฐบาล บ่ว่าสามโตหรือสองโตก็สร้าง ขอเป็นเก้างวด เสร็จองค์นั้นสงสัยสิสร้างองค์นี้ต่อขึ้นลวดแต่งบบ่มี ขาดงบ ทางไปพ่อปู่ฤาษีนารอด ถ้ำพ่อปู่ ศรีสุทโธ แม่ตะเคียนเขาว่ามีแม่ตะเคียนแม่สอย เพิ่นว่ามาเอาโศก ไปทางใด ไปพระธาตุหรือสิไปนี่ขึ้นไปได้บ่วะ ไปหาแม่ตะเคียนก่อน เพราะว่าท่านแม่ตะเคียนบอกให้มาเอาโศกไปหาแม่ก่อน เป็นหยังคือให้มาทางนี้ไปทางนั้นบ่ได้หรอ ลบก่อนเด้อแม่ไปยากเดี๋ยวขึ้นไป ไหว้พระธาตุก่อน เมื่อย กาสิเศร้างาบเศร้าเงยแน่เด้อพี่น้องเบิ่งย่างขึ้นเขา ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกะ สามารถร่วมกับทางวัดได้เนาะค่ะพี่น้อง ข่อยถือเลขเดี๋ยวข่อยก็มาเฮ็ดของข่อยเอง คนมันสิถือเลขพี่น้องมันต้องทำบุญอีหลีได้คนเฮา บุญบ่เฮ็ดนี่มันบ่ถือเด้เลข บุญเท่านั้นค่ะ บุญหนุนดวง ขึ้นฝั่งนี่มันโล่งกว่าฝั่งนั้นบ่โล่ง เบิ่งเอาแต่ละหมองไป ศรัทธาอีหลีจังได้มา แต่ว่าเพิ่นสร้างไว้ดีอยู่เด้พี่น้องเพิ่นสิสร้างพญานาคอีกอยู่ งบบ่พอ งบอย่างเดียว เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บนยอดเนาะค่ะพี่น้อง หายใจก่อน